สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกนะคะกับการรีวิวค่ะแล้วก็กับการเปิดตัวด้วยค่ะก็คลิปนี้นะคะจะเป็น คลิปรีวิวซีรีส์จีนก่อนนะคะก็ขอให้ทุกคนติดตามรับชมได้เลยค่ะก็ไปดูกันเลยค่ะค่ะก็ซีรีส์เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวย้อนยุคของจีนนั่นเองค่ะเป็นเรื่องแรกเลยค่ะที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเออวัยรุ่นอะไรแบบนี้ก็สามารถดูได้นะคะถ้าแบบใครที่ไม่ค่อยชอบแนวย้อนยุคเท่าไหร่แล้วมาดูเรื่องนี้จะติดใจมากเลยค่ะก็เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าสตรีหาญกล้าฉางเกอนั่นเองค่ะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบเก้า ตอนค่ะสามารถดูได้ที่แอป wetv นั่นเองค่ะก็ไปติดตามเรื่องราวกันได้เลยนะคะ
总有那么一个瞬间。
ค่ะก็เรื่องราวนะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในราชสำนักนั่นเองค่ะก็นางเอกนะคะเป็นบุตรขององค์ราชทายาทองค์ที่แล้วค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะคะก็ทั้งพ่อทั้งแม่ของนางเอกตายหมดเลยค่ะนางเอกก็เลยคิดที่จะแก้แค้นค่ะแต่ตอนนี้นางเอกแก้แค้นไม่ได้เพราะว่าคือราชสำนักอะกำลังแบบตามจับตัวนางเอกอยู่นางเอกก็เลยต้องหนีค่ะแล้วก็หนีไปเจออาซุนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นพระเอกของเราค่ะอาซุนน้อยของเรานั่นเองนะคะก็คือหล่อมากๆค่ะทุกคนแล้วก็พอนางเอกได้พบอาซุนนะคะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะนางเอกกับอาซุนต้องต่อสู้กันค่ะเพราะว่าอาซุนเป็นบุตรบุญธรรมของชนเผ่าทุ่งหญ้านั่นเองนะคะก็ เลยต้องแบบต่อสู้กันยิงธนูหากันอะไรอย่างนี้สุดท้ายผลจะเป็นยังไงนะคะก็ขอให้ทุกคนไปติดตามในซีรีส์นั่นเองค่ะก็ไปรับชมนะคะ ค่ะก็มาเรื่องที่สองแล้วนะคะก็มีชื่อเรื่องว่ากระตุกรักหัวใจไฟช็อตค่ะมีทั้งหมด สามสิบสอง ตอนค่ะสามารถดูได้ที่แอป wetv นั่นเองค่ะก็เราไปติดตามเรื่องราวกันเลยค่ะ
拉着你的手幸福
ค่ะก็พระเอกนะคะประสบอุบัติเหตุค่ะในปีที่จะจบมหาวิทยาลัยค่ะทำให้หัวใจนะคะได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงค่ะก็ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติคนทั่วไปได้ค่ะก็ ทำให้พระเอกต้องแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆอะไรอย่างนี้ไม่งั้นแบบอาจจะปล่อยแบบกระแสไฟฟ้าออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ แบบทำให้คนแบบช็อตคนอื่นอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าหัวใจของพระเอกนะคะแบบทำงานด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะก็ต่อมานะคะพระเอกได้เจอกับนางเอกค่ะก็ทำให้แบบ เอ้ยหัวใจพระเอกเต้นแรงอะไรอย่างนี้ทำให้แบบพระเอกแบบช็อตหรือว่าแบบมีปัญหาอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะก็เรื่องนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าแบบสนุกอีกเรื่องนึงนะคะก็แบบมีทั้งดราม่าโรแมนติกค่ะก็เรื่องที่สามแล้วนะคะเป็นเรื่องที่พระเอกอะคลั่งรักนางเอกหนักมากทุกคนแล้วคือแบบเรื่องนี้เรื่องนี้คือแบบเอ้ยนางเอกก็ไม่เบานะคะบอกเลยค่ะก็พระเอกก็คือแบบลุกนางเอกแล้วก็คลั่งรักในเวลาเดียวกันนะทุกคน
假惺惺装作山东爱呀。
ก็นางเอกนะคะเป็นนักร้องค่ะส่วนพระเอกนะคะก็เป็นหนุ่มมหาวิทยาลัยค่ะที่มีความสามารถในการเล่นเกมค่ะก็เรื่องนี้นะคะจะมีทั้งฉากแบบทั้งในเล่นเกมแล้วก็ฉากจริงค่ะก็ส่วนตัวนะคะชอบฉากตอนเล่นเกมมากคือแบบโอ้ยแบบอะไรจะสวีทหวานขนาดนั้นยิ่งตอนที่เขาไม่รู้จักกันคือแบบทุกคนมันดีต่อใจมากอะแล้วคือแบบพระเอกอะคลั่งรักนางเอกสุดๆอะคือแบบต้องไปติดตามชมอะทุกคนคิดดูอืมก็ใกล้ชิดกันสนิทสนมกันอะจนแบบเออเริ่มขยับความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆแบบอะไรเนี้ยแบบมันน่ารักมากทุกคนคือแบบดีต่อใจมากเรื่องนี้คือแบบ number one เลยให้ number one ในการแบบความฟินอืมต้องไปติดตามค่ะเรื่องที่สี่นะคะชื่อเรื่องว่าฝากหน่อยนะคะรุ่นพี่ค่ะก็สามารถดูได้ที่ wetv ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนั่นเอง
我好想再见你，再见你。
ก็เรื่องนี้นะคะมีนักแสดงจากวงลิสมาเล่นด้วยค่ะก็ใช่ไหมอ่ะชื่อไม่รู้ว่าแบบออกเสียงถูกหรือเปล่าเพราะว่าเออเราก็ไม่แบบได้ติดตามเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อของวงไว้ให้นะคะก็สามารถไปติดตามได้ค่ะก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นตอนที่ทางโรงเรียนอะแบบจับทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายใต้กับฝ่ายเหนือมารวมกันค่ะก็คือฝ่ายเหนือเป็นฝ่ายที่แบบเด็กเก่งด้านวิชาการอะไรประมาณนี้แต่ฝ่ายใต้ก็คือแบบเขาสนใจกีฬามากกว่าอะไรอย่างนี้ก็พอเอาจับมารวมกันนะคะก็เลยเกิดแบบเรื่องราวต่างๆสุดป่วนของฝ่ายใต้อะไรประมาณนี้ทำให้แบบหัวหน้าห้องฝ่ายเหนือแบบต้องแก้ไขปัญหาช่วยแก้ไขปัญหาตลอดจนแบบ เอ้ย สุดท้ายก็แบบทั้งห้องก็แบบรักกันอะไรประมาณนี้ก็ช่วยเหลือกันตลอดไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม ก็สามารถไปติดตามเรื่องนี้ได้นะคะ แบบเป็นเรื่องแนวแบบโรงเรียนวัยรุ่นใสๆอะไรค่ะ ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเรื่อง You Are My Hero ค่ะ หรือว่าชื่อไทยนะคะก็คือคุณคือป้อมปราการของฉันนั่นเองค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะจะออกแนวแบบคล้ายๆซีรีส์เกาหลีที่ชื่อเรื่องว่าแบบ Descendant of the Sun ค่ะ ที่ซองจุงกิของเราแสดงนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เรื่อง You Are My Hero นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบ ตอนค่ะ สามารถดูได้ที่แอป wetv ค่ะ เป็นซีรีส์โรแมนติกแบบแนวการแพทย์ด้วยค่ะ
多么真实，从现在。
ค่ะก็พระเอกนะคะได้ช่วยนางเอกไว้ค่ะ จากเหตุการณ์โจรปล้นเมื่อหลายๆปีที่แล้วค่ะ จนในที่สุดนะคะ พระเอกกับนางเอกค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกรอบค่ะ ตอนที่นางเอกไป เข้าค่ายค่ะ เกี่ยวกับแบบแพทย์ฉุกเฉินที่แบบ เวลาเราแบบเฮ้ยเจอเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เราจะจะต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้แบบไปเข้าค่ายกับแบบพวกตำรวจเออหรือว่าแบบหน่วยสวัสดิ์นั่นเองค่ะ ในแบบเรื่องต่างๆนานาพระเอกก็แบบเอ้ยได้ช่วยนางเอกไว้หลายครั้งหลายคราอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ทั้งสองแบบสามารถทำภารกิจด้วยกันแบบ คือมันจะแบบบางทีมันมีเหตุการณ์ร้ายๆประมาณนี้แล้วแบบคือแบบคนร้ายบาดเจ็บนางเอกเป็นหมอเนาะนางเอกก็ต้องไปช่วย พระเอกก็แบบเป็นคนแบบที่คอยปกป้องนางเอก ก็รู้สึกชอบซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าแบบมันออกแนวคล้ายแบบ Descendant ดีอะแบบเออแบบถึงเรื่องของเกาหลีจะเป็นแบบทหาร เรื่องนี้เป็นตำรวจแต่แบบน่าดูมากค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นการรีวิวซีรีส์เกาหลีค่ะ ก็ รอติดตามกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ